ลูกเขยมังกรบทที่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดฉันเต็มใจ เป็นอะไรไป หรือว่าคุณไม่เต็มใจ ดูท่าผมคงจะดูถูกธิดาเทพแห่งพรรคของเราไปแล้วจริงๆในเมื่อคุณไม่ดูถูกเฉินเฟิงไม่เต็มใจมอบให้เขาเช่นนั้นเรื่องนี้ก็จบแค่นี้เถอะ จู่ๆพระสันตะปาปาโจ้ก็พูดขึ้น ฉันเต็มใจค่ะ ฉันเต็มใจค่ะ สีหน้าของธิดาเทพแห่งพรรคทิฟฟานี่แปรเปลี่ยนไปทันที รีบตอบตกลง ฮ่าฮ่าฮ่าเยี่ยม พระสันตะปาปาโจ้หัวเราะเสียงดัง เมื่อกี้เขาเพียงแค่แกล้งทิฟฟานี่เท่านั้น เวลานี้เห็นเธอกระวนกระวายแบบนี้ พระสันตะปาปาโจ้อดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมา คุณไม่ต้องดีใจเร็วเกินไปเท่าหากเฉินเฟิงเอาชนะวิลเลียมได้อีกครั้ง ได้แชมป์ในครั้งนี้เช่นนั้นฉันจะให้เธอแต่งงานกับเขา พระสันตะปาปาโจ้พูดจบหมุนตัวหันหลังเดินออกไป เขาต้องได้แชมป์อย่างแน่นอน แววตาของธิดาเทพแห่งพรรคทิฟฟานี่ทอดมองไปไกล ในตาของเธอเต็มไปด้วยความหวัง ไฮดี้คือเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองขององค์กรนักฆ่าวิลเลียม ตอนนี้เธอมาถึงวาติกันทั้งยังเจอตัววิลเลียมที่กำลังเก็บตัวถือศีล การแข่งขันศิลปะการต่อสู้ระดับโลกดำเนินมาถึงตอนท้าย การแข่งขันกำลังจะจบลงแล้วผู้เข้าร่วมการแข่งขันหลายคนออกไปกันหมด ทั้งยังมีผู้เข้าแข่งขันและผู้ชมบางส่วนที่ยังไม่ออกไป ทว่ารอคอยผลการแข่งขันครั้งสุดท้าย ดูว่าใครจะเป็นแชมป์การแข่งขันศิลปะการต่อสู้ระดับโลกในครั้งนี้ วิลเลียมเก็บตัวถือศีลอยู่ในห้องมาโดยตลอด การประลองระหว่างเฉินเฟิงและอาเธอร์ เขาไม่ได้ไปดู ตอนประมาณบ่ายโมงวิลเลียมต้องประลองกับโมทิสเพื่อตัดสินใจว่าใครจะได้ประลองกับเฉินเฟิง ไฮดี้เข้ามายังห้องของวิลเลียมและวิลเลียมเองก็เพิ่งเก็บตัวถือศีลเสร็จ ทำไมหัวหน้าถึงเก็บตัวถือศีลนานขนาดนี้ ฉันกลัวหัวหน้าจะพลาดการแข่งขันเย็นนี้มาก ไฮดี้พูดด้วยความสนุกจากนั้นทำสีหน้าจริงจังแล้วพูดต่อ การประลองระหว่างเฉินเฟิงและอาเธอร์จบลงแล้ว เฉินเฟิงเป็นฝ่ายชนะอาเธอร์ไม่ได้แค่แพ้เท่านั้น แต่ยังสูญเสียแขนไปหนึ่งข้างอวัยวะภายในได้รับการกระทบกระเทือนอย่างแรง อนาคตข้างหน้าจะสามารถฝึกฝนวรยุทธ์ได้หรือไม่ยังเป็นเรื่องยากที่จะพูด หืม หรือว่าเฉินเฟิงจากประเทศหวาจะบรรลุหัวจิ้งชั้นกลางในระยะเวลาสั้นๆไปแล้ว วิลเลียมขมวดคิ้วเล็กน้อยผลลัพธ์นี้เหนือความคาดหมายของเขา เปล่ายังคังเป็นหัวจิ้งชั้นต้น ไฮดี้เข้าใจแล้วว่าระดับหัวจิ้งและระดับเทพสงครามเหมือนกัน เพียงแต่ชื่อเรียกแตกต่างกันก็เท่านั้น แล้วเขาเอาชนะการแข่งขันนี้ได้ยังไง สีหน้าของวิลเลียมแปรเปลี่ยนเล็กน้อย จากที่เขามองเฉินเฟิงไม่แข็งแกร่งเทียบเท่าอาเธอร์ หากเฉินเฟิงบรรลุหัวจิ้งชั้นกลาง เช่นนั้นก็ยังสามารถอธิบายได้แต่ถ้าเฉินเฟิงไม่ได้บรรลุเมื่อเป็นเช่นนี้ก็เหนือความคาดหมายของวิลเลียม เดิมทีวิลเลียมชมการประลองของเฉินเฟิงมาแล้วหลายครั้ง คิดว่าตนเข้าใจความสามารถของเฉินเฟิงบ้างแล้ว ตอนนี้ดูท่าเขาคงจะดูแคลนเฉินเฟิงมากเกินไป วรยุทธ์ของเฉินเฟิงที่อยู่ระดับหัวจิ้งชั้นต้นเอาชนะอาเธอร์ที่เป็นหัวจิ้งชั้นกลาง นี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดา ส่วนความสามารถของอาเธอร์วิลเลียมเองก็พอรับรู้บ้างไม่ใช่คนที่รอนหลี่ชางซีสามารถเทียบชั้นได้แม้แต่จั่วจู้ก็ไม่สามารถเทียบได้ เมื่อได้ฟังไฮดี้พูดเล่าการประลองระหว่างเฉินเฟิงและอาเธอร์อย่างละเอียดแล้ว ดวงตาของวิลเลียมหรี่เล็กลงเข้าสู่การครุ่นคิด ยอดฝีมือระดับนี้สุดท้ายกลับพ่ายแพ้เฉินเฟิง เมื่อเป็นแบบนี้ทำให้วิลเลียมสนใจในตัวเฉินเฟิงมากขึ้น เป็นอะไรไปหัวหน้า หรือว่าความสามารถในตอนนี้ของเฉินเฟิงจากประเทศหวาสามารถคุกคามหัวหน้าได้ ไฮดี้ถามด้วยความเป็นกังวลเพราะเธอไม่เคยเห็นวิลเลียมมีสีหน้าแบบนี้มาก่อน คือถ้าเขาบรรลุหัวจิ้งชั้นกลางอาจจะสามารถคุกคามฉันได้แต่ว่าตอนนี้ฉันยังคงฆ่าเขาง่ายราวกับแค่พลิกฝ่ามือ คำพูดของวิลเลียมเต็มไปด้วยความมั่นใจ แม้การที่เฉินเฟิงเอาชนะอาเธอร์ได้ทำให้เขาตกใจมาก แต่เฉินเฟิงยังคงไม่สามารถคุกคามเขาได้ ตั้งแต่เฉินเฟิงเริ่มการแข่งขันมาจนถึงตอนนี้ ตลอดทางที่ฟันฝ่ามานั้นเอาชนะยอดฝีมือมากมายจอมยุทธที่ขึ้นชื่อว่าแข็งแกร่งต่างแพ้เฉินเฟิง เพียงแต่วิลเลียมไม่คิดว่าคนพวกนั้นคือยอดฝีมือ ในสายตาของวิลเลียมคนพวกนั้นเป็นแค่จอมยุทธที่มีชื่อเสียงจอมปลอมเท่านั้น ความสามารถที่แท้จริงไม่แข็งแกร่งเท่าไหร่ ถึงขั้นอ่อนแอ แม้จะเป็นเฉินเฟิงวิลเลียมยังคงไม่เห็นเฉินเฟิงอยู่ในสายตา นี่เป็นการต่อสู้เป็นตายการแข่งขันยิ่งดำเนินไปถึงตอนท้ายก็ยิ่งดุเดือด ระหว่างการแข่งขันครั้งสุดท้าย ขอเพียงมีใครคนหนึ่งสามารถมีชีวิตออกไปจากสนามประลองได้ ก็จะกลายเป็นแชมป์ของการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ระดับโลก การประลองระหว่างเฉินเฟิงและอาเธอร์จบไปหนึ่งวันแล้ว เพียงแค่ระยะเวลาสั้นๆหนึ่งวัน คนชนชั้นสูงและจอมยุทธแต่ละมุมโลกต่างรับรู้ผลการประลองในครั้งนี้ สมแล้วที่เฉินเฟิงถูกขนานนามว่าเป็นอันดับหนึ่งของคนหนุ่มสาว แข็งแกร่งมากจริงๆฆ่าจอมยุทธที่อยู่ในระดับเดียวกันอย่างง่ายดาย นี่ไม่ใช่สิ่งที่คนธรรมดาทั่วไปสามารถทำได้ เฉินเฟิงเก่งมากจริงๆความสามารถของเฉินเฟิงฉันพอจะรู้มาบ้าง เขาบุกไปที่ประเทศญี่ปุ่นคนเดียว ช่วยชีวิตคนรักกลับมาทั้งยังทำลายการจับกุมของญี่ปุ่น สุดท้ายยังฆ่ายอดฝีมืออันดับเทพได้อีก ช่างน่าเหลือเชื่อจริงๆ คือฉันไม่คิดแบบนี้การกระทำก่อนหน้านี้ของเฉินเฟิงมีเรื่องน่าสงสัย ถึงแม้ครั้งนี้จะเอาชนะอาเธอร์ได้ แต่การแข่งขันยังไม่จบเขาจะสามารถเอาชนะและกลายเป็นแชมป์การแข่งขันศิลปะการต่อสู้ระดับโลกในครั้งนี้ได้หรือไม่ยังอยากจะที่จะพูด ทุกคนพูดคุยเรื่องของเฉินเฟิงบางคนคิดว่าเขามีความสามารถเหลือล้น และแข็งแกร่งเป็นอย่างมากเอาชนะจอมยุทธมากมายเป็นคนที่เก่งมากและแน่นอนมีคนบางส่วนคิดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับเฉินเฟิงเป็นแค่เรื่องบังเอิญเท่านั้น เพราะถึงอย่างไรการแข่งขันก็ยังไม่จบ การแข่งขันศิลปะการต่อสู้ระดับโลกในครั้งนี้ใครจะได้แชมป์กันแน่ วิลเลียมเติ้งนีหรือว่าเฉินเฟิง ตอนที่ทุกคนพูดคุยเรื่องเฉินเฟิง อดไม่ได้ที่จะหันไปมององค์การประลองระหว่างเติ้งนีและวิลเลียม เพราะความสามารถของทั้งสองไม่ได้น้อยๆเลยดูว่าใครสามารถเอาชนะแล้วเข้าไปแย่งชิงตำแหน่งแชมป์กับเฉินเฟิง เวลาประมาณบ่ายโมงการประลองระหว่างวิลเลียมและเติ้งนีกำลังจะเริ่มขึ้น ถึงแม้จะไม่ใช่การแข่งขันรอบสุดท้าย แต่ก็ใกล้เคียงกับการแข่งขันรอบสุดท้าย ทุกคนล้วนเฝ้ารอคอยพวกเขาสองคนใครจะสามารถเข้าสู่การแข่งขันรอบสุดท้าย เวลาเดินผ่านไปอย่างรวดเร็วตอนเวลาเที่ยงครึ่งบนสนามประลองนอกจากที่นั่งของแขก วี ไอ พี แล้ว ที่นั่งอื่นๆก็เต็มไปด้วยผู้ชม โปรเจคเตอร์ขนาดใหญ่ตรงสนามประลองไม่ได้ว่างเอาไว้ ถ่ายทอดคลิปวิดีโอการประลองระหว่างวิลเลียมและเติ้งนี การประลองของวิลเลียมไม่ออมมือแม้แต่น้อยฆ่าคู่ต่อสู้ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว คนที่สู้กับวิลเลียมไม่มีโอกาสในการยอมแพ้และยกธงขาว เติ้งนีไม่เหมือนกับเขาเติ้งนีเป็นจอมยุทธบ้าพลังเขามองคู่ต่อสู้เป็นกระสอบทราย ทำร้ายด้วยความรุนแรง ทุกคนขนานนามเติ้งนีว่าคนบ้าทางด้านวิลเลียมที่ฆ่าคนเป็นผักปลา ถูกเรียกว่าเป็นจอมมารนี่เป็นการต่อสู้ระหว่างคนบ้าและจอมมาร เวลาบ่ายโมงเติ้งนีปรากฏตัวขึ้นในสนามก่อน เขาทำเหมือนกับหลายครั้งก่อนหน้านี้ ทุกคนล้วนปรากฏตัวก่อนเวลาเฝ้ารอการเริ่มประลอง ทุกครั้งที่เติ้งนีปรากฏตัวเขาล้วนสวมจีวร ใบหน้าเคล้าไปด้วยรอยยิ้มให้ความรู้สึกเหมือนพระสงฆ์ที่สูงส่ง หลังจากเติ้งนีปรากฏตัวไม่นานวิลเลียมก็ปรากฏตัวพร้อมกับใบหน้าที่สวมหน้ากากเอาไว้ดังเดิม สวมรองเท้าบูทผ้าคลุมสีดำเดินไปยังสนามประลอง ฉันสงสัยนิดหน่อยทำไมนายถึงต้องใส่หน้ากากตลอดเวลา ตอนที่วิลเลียมปรากฏตัวกรรมการเองก็ปรากฏตัวขึ้นมาในเวลาเดียวกัน เติ้งนีลังเลอยู่พักหนึ่งแล้วถามสิ่งที่ตนสงสัย ภาษาอังกฤษของเติ้งนีไม่ถูกหลักเท่าไหร่ แต่ก็เพียงพอให้ทุกคนฟังเข้าใจ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง อูคุณ